สวัสดีครับพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องสาวกตัวเล็กเล่าเรื่องนะครับผมครับวันนี้ก็ เป็นซีรีส์ใหม่เนาะซีรีส์ใหม่ที่ว่าด้วย กษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์นะฮะ จากนี้ไปก็จะเป็นเล่าเรื่องของกษัตริย์อิสราเอลและยูดาห์ทำไมต้องเรียกว่ากษัตริย์อิสราเอลและยูดาห์ ก็เพราะว่านะฮะพี่น้อง หลังจากที่ กษัตริย์ซาอูลกษัตริย์ ดาวิดกษัตริย์ซาโลมอนเนี่ย อาณาจักรของอิสราเอล แบ่งออกไปเป็น นะฮะสอง ภาพนะทางใต้กับทางเหนือ เพราะฉะนั้นผมจะเรียกว่า กษัตริย์แห่งอิสราเอลและ ยูดาห์เนาะเพราะว่าจะได้ปกคลุมทั้งหมดเพราะว่า จากนี้ไปผมจะเล่าเรื่องของกษัตริย์อิสราเอลนะฮะ มีอยู่ทั้งหมด ก็ประมาณ39ถึง42พระองค์เนาะ เพราะว่าบางพระองค์เนี่ย ปกครองอยู่แค่ 6-7 วันอย่างนี้ก็มีเนาะเพราะฉะนั้น เรื่องเหล่านี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่าให้เราฟังใน แต่ละ กษัตริย์ในของอิสราเอลใน ตอนต่อไปเนาะในวันนี้ก็เป็น กษัตริย์องค์แรกเนาะที่จะมาเล่าเรื่องให้กับเราฟังนะองค์แรกของกษัตริย์ ของอิสราเอลหลังจากพวกผู้วินิจฉัยนะฮะวินิจฉัยอิสราเอลอยู่ก็คนอิสราเอลเนี่ยร้องขอนะฮะร้องขอ กับ ผู้เผยพระวจนะท่านหนึ่งที่มีชื่อว่า ซามูเอลนะ ร้องขอบอกซามูเอลว่าซามูเอลเราต้องการกษัตริย์นะฮะเราอยากจะมีกษัตริย์เหมือนคน ข้างบ้านเรานะฮะ อย่างเช่นคนฟิลิสเตียคนอามาเลเอยคนอาโมเอยคนอาโมเอยพวกเนี้ยเขามีกษัตริย์ปกครองเป็นของตนเองเพราะฉะนั้นพวกเขาก็อยากจะมีกษัตริย์เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็ขอกับนะซามูเอลเพราะซามูเอลในเวลานี้ก็คือแกเป็นผู้เผยพระวจนะนะเล่าเรื่องของพระเจ้าพระเจ้าจะแจ้งข่าวมาทาง ซามูเอลและซามูเอลก็จะมาเล่าให้กับคนอิสราเอลฟังเพราะฉะนั้นเขาก็บอกกับ ซามูเอลว่าให้เรามีกษัตริย์นะฮะซามูเอลก็ไปร้องขอบอกกับพระเจ้าและพระเจ้าก็บอกกับ ซามูเอลว่าจงเชื่อฟังพวกเขาเถอะเพราะว่า พวกเขาไม่ให้เกียรติเราอยู่แล้วนะฮะหมายถึงคนอิสราเอลเนี่ย ไม่ให้เกียรติพระเจ้าอยู่แล้วเขาอยากจะมี กษัตริย์ที่เป็นเนื้อหนังนะ ฝ่ายกายภาพนะฮะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็บอกกับ ซามูเอลว่าให้แต่ตั้งนะฮะ คนคนหนึ่งจากเผ่าเบนยามินเนาะ เพราะฉะนั้น ซามูเอลก็เลยไปนะฮะไปแล้วก็แกก็ไปเจอ กษัตริย์ซาอูลเนี่ย จากเผ่าเบนยามินเนี่ย ซาอูลเนี่ยมีรูปร่างลักษณะที่ว่าสูงใหญ่นะฮะแกบอกว่าเขาพระคัมภีร์บอกว่า กษัตริย์ซาอูลเนี่ย แกมีรูปร่างที่สูงใหญ่นะตั้งแต่บ่าของแกเนี่ย หัวของแกเนี่ยจะสูงเหลือประชาชนโดยทั่วไปนะฮะ ก็เป็นคนที่ รูปร่าง ดีว่างั้นนะฮะกษัตริย์องค์แรกของ คนอิสราเอลที่คนอิสราเอลร้องขอก็คือมีชื่อว่ากษัตริย์ซาอูลนะฮะ ซามูเอลก็เลยเจอซาอูลเนี่ยให้เป็นกษัตริย์นะฮะ แล้วเป็นไงพี่น้อง กษัตริย์ซาอูลเมื่อได้เจิมนะฮะ โดยผู้เผยพระวจนะซามูเอล ช่วงแรกๆแกก็เชื่อฟังนะฮะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามกฎระเบียบต่างๆนะฮะ ที่จริงเนี่ยพระคัมภีร์ก็บอกว่าการที่จะมีกษัตริย์นั้นก็ไม่ใช่แต่ดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าการมีกษัตริย์มันเป็นยังไงพี่น้องคือกษัตริย์เนี่ยเขาจะเอาอะไรไปบ้างก็คือเอาที่ดินเราไปบ้างเอาเสรีภาพของเราไปบ้างเอาลูกเอาเมียเราไปไล่ใช้ในวังอะไรเงี้ยเอาที่สวนที่ดี สวนองุ่นนะในพระคัมภีร์บอกว่าสวนองุ่นที่ดีเอาไปเป็นของ องครักษ์ของตนเองบ้างทหารของตนเองบ้างอะไรพวกนี้นะมันก็มีการที่เรามีกษัตริย์เนี่ยมันมีทั้งผลดีและผลเสียนะที่จริงมันมีผลเสียมากกว่าแต่ที่จริง พระเจ้าเนี่ยเป็นกษัตริย์ของคนอิสราเอลแล้วแต่คนอิสราเอลเนี่ยอยากจะมีกษัตริย์ที่เป็นกายภาพเพราะฉะนั้นเขาขอก็เลยพระเจ้าก็จัดเตรียมให้นะเป็นไงหลังจากที่ ซาอูลเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์แล้วนะฮะแกก็ได้ทำศึกสงครามนะฮะ แกก็ไปรบชนะพวกอาโมนะฮะ ถ้าเราดูในบทที่11ของพระธรรมซามูเอลเราก็จะเห็นนะฮะเขาก็ รบชนะพวกอาโมแล้วก็ทำสงครามกับพวกฟิลิสเตียนนะฮะบทที่13ถ้าเราไปดูใน1ซามูเอลบทที่13เราก็จะเห็นนะทางศึกสงครามกับพวกฟิลิสเตียนแล้วก็ ทางศึกสงครามกับพวกอามาเลกนะฮะ ทำไมพระเจ้าให้ กษัตริย์ซาอูลเนี่ยไปทำลายคนอามาเลกให้หมดเลยเพราะว่าครั้งหนึ่งครับพี่น้องตอนที่คนอิสราเอลออกมาจากแผ่นดิน อียิปต์เนี่ยไปยังแผ่นดินคานาอันเนี่ย พระเจ้า ให้คนอิสราเอลอพยพไปเนี่ย ปรากฏว่ามันต้องผ่านบ้านเมืองของพวกอามาเลกไง ก็เลยบอกให้พวกอามาเลกเนี่ยเปิดทางให้เราหน่อยเราจะได้ผ่านเข้าไปในแผ่นดินคานาอันนะฮะ พวกอามาเลกไม่ยอมนะ ไม่ยอมเพราะฉะนั้นคนอิสราเอลก็ต้องเสียเวลาในการเดินทาง เป็นทางอ้อมเนาะเพราะฉะนั้นณเวลานี้พระเจ้าก็เลยบอกให้นะฮะ กษัตริย์ซาอูลเนี่ย ไปทำลายพวกอามาเลขนะฮะให้สิ้นซากนะฮะ ทำลายให้หมดนะพระเจ้าบอก ฆ่าเสียอย่าเหลือไว้แม้แต่อย่างเดียวนะฮะแม้แต่สิ่งเดียว แต่ปรากฏว่าเป็นไงพี่น้อง ใน บทที่ 15นะฮะ คน อิสราเอลนะฮะพร้อมกับกษัตริย์ซาอูลก็คือไปทางศึกสงครามกับ คนอามาเลขแล้วก็เป็นยังไง พระเจ้าก็ คนอะไร กษัตริย์ซาอูลเนี่ยฮะก็ไปจับกษัตริย์ของคนอามาเลได้นะฮะกษัตริย์อามาเลมีชื่อว่าอากัสนะฮะอากัสเนี่ย คน อิสราเอลก็คือกษัตริย์ซาอูลเนี่ยไปจับได้แกไม่ได้ประหารชีวิตนะฮะนอกจากนั้นแล้วยังไม่พอนะฮะแกไม่ประหารชีวิตของกษัตริย์อามาเลแล้วยังไม่พอนะฮะ แกยังเอานะฮะพวกวัว พวกแพะพวกแกะพวกลานะฮะ สิ่งของที่ดีๆเนี่ยยังเอาไว้นะฮะเอาไว้ เพื่อที่ เจตนารมณ์ของซาอูลก็ดีนะกษัตริย์ซาอูลและก็พวกทหารก็ดีก็คือว่ามันดียังไงก็คือว่า มันดีอยู่แล้วด้านหนึ่งอ่ะพี่น้องที่จริง มันดีในมุมของกายภาพก็คือในความคิดของมนุษย์เราอ่ะก็คือว่า ความคิดของกษัตริย์ซาอูลณเวลานี้ก็คือว่าแกก็จะเอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยเอาไว้ไปถวายให้กับพระเจ้านะไปถวายคือพระเจ้า แกคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าคำสั่งของพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าบอกว่าให้ไปทำลายนั่นไหมใช่ไหมพี่น้องพระเจ้าว่าให้ทำลายทุกอย่างนะอย่าเหลือไว้แม้แต่อย่างเดียวนะอย่าเสียดายเข้าของของเขานะให้ทำลายนะแต่ปรากฏว่าพอนะฮะจากกษัตริย์อากาศได้ แล้วก็ พวกอิสราเอลทหารของพวก ซาอูลเนี่ยเห็นสิ่งที่ สวยงามอย่างพวกแกะตัวอ้วนๆนะฮะพวกแพะตัวอ้วนพวกวัวตัวอ้วนนะฮะพวก ลาตัวดีๆก็ พวกตัวสวยๆเนี่ยมันก็เสียดายไงเสียดายที่จะทำลายเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยเก็บกลับมานะฮะทีนี้ เป็นการปฏิเสธพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงไปแล้วก็คือการ เมื่อก็ว่าไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วพี่น้องคือว่าพระเจ้าให้ทำลายแต่ว่าเขาไม่ทำลายไง นะฮะพระเจ้าก็เลยบอกกับซามูเอลนะฮะบอกให้ไปบอก กษัตริย์ซาอูลนะฮะ ว่าเขาได้หันหลังเราซะแล้วเขาได้ทำ บาป ที่ใหญ่หลวงนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลอีกต่อไปนะฮะ ในพระคำของพระเจ้าในข้อที่22นะฮะ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และ ซามูเอลกล่าวว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องบูชาและเครื่องสัตวบูชา มากเท่ากับการเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์หรือนะ ดูเถอะ ที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชาและซึ่งจะสดับฟังก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้ อันนี้คือสิ่งที่ พระเจ้าให้ ซามูเอลเนี่ยไปบอกกับกษัตริย์ซาอูลนะฮะบอกว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชาและเครื่องสัตวบูชามาก เท่ากับการเชื่อฟังพระสุรเสียงของ พระองค์อย่างนั้นหรือนะพี่น้อง และการที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าการถวายเครื่องสัตวบูชา ไม่ใช่หรือนะฮะ พี่น้องไอ้สิ่งเหล่านี้ ทำให้เราเนี่ย เราซึ่งเป็น ผู้ติดตามพระเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนเนี่ยคริสเตียนเราเนี่ยมีสิ่งที่ เขา ได้สำนึกนะฮะคือพูดยังไงคือว่าเราได้สัมผัสถึงพระพรของพระเจ้าเนี่ย มาจากพระคัมภีร์ในตอนนี้ด้วยก็คือว่าการที่ เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยพระเจ้าจะเน้นในการเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่านะฮะทำวัตถุนะฮะพี่น้อง อย่างคริสเตียนเราทุกวันเนี่ย พระเจ้าก็ไม่ได้ต้องการให้เราถวายทรัพย์เงินอะไรมากมายนะฮะทองอะไรมากมายแต่พระเจ้าเพียงต้องการให้เรามีการเชื่อฟังในพระเจ้าอะพี่น้องอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งคือให้เรามีการเชื่อฟังพระเจ้าก็คือพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุด เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยให้มากที่สุดเท่านี้นะฮะพี่น้องพระเจ้าก็ รับเราแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ มีความแตกต่างนะฮะกับศาสนาอื่นว่าอย่างนั้นนะเพราะศาสนาอื่นเนี่ยอย่างคนพุทธก็มักจะบอกว่าให้เราทำบุญทำทานเยอะๆใช่ไหมพี่น้องไอ้พวกเนี่ย มากลับกันกับของคริสเตียนก็คริสเตียนก็คือเราไม่ได้พึ่งใน การทำบุญทำทานอะไรมากมายแต่ว่า ไม่ทางเลยก็ไม่ใช่แต่พี่น้องเท่าที่เราจะทำได้ก็คือให้เราทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านอกจากที่เราทำแล้ว ที่สำคัญคือเราต้องทำด้วยความเต็มใจนะฮะการเชื่อฟังนะฮะ การเชื่อฟังในพระเจ้าทำด้วยความรักนะ รักอยากจะให้พระเจ้าด้วยความรักนะฮะ ไม่ใช่ว่าให้ด้วย การนึกเสียดายโอ้เพราะผมมาเป็นพระเจ้าลูกของพระเจ้าผมเป็นคริสเตียนผมต้องถวายแบบนี้มันไม่ใช่พี่นะแต่เราเพราะเรารักพระเจ้าเพราะฉะนั้นเรา ถวายให้กับพระเจ้าด้วยความรักนะพี่น้องนี่คือความแตกต่างนะฮะ โอเคพี่น้อง วันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าของกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลที่ ผมมาเล่าให้กับเราฟังนะฮะ ก็พยายามจะสรุปนะฮะให้มาสร้างที่สุดจับใจความได้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าถ้าเราจะศึกษาแบบ อะไรเรียกว่า เจาะลึกเนี่ยพี่น้องมันเยอะมากมายาวเพราะว่า อย่างเช่นเรื่องของ กษัตริย์ซาอูลเนี่ยถ้าเราอ่านดูทุกบททุกข้อก็ยาวนะพี่น้องมีตั้งแต่บทที่9ไปต้นไปถึงบทที่15เนี่ย ผมจะอธิบายแบบเจาะจงเจาะลึกเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาอย่างมากแต่ว่าผมก็พยายามนะฮะ หาข้อมูลนะฮะ มาเล่าให้เราฟังแบบสั้นๆนะอย่างเช่นว่า พระเจ้าทรงใช้ ซามูเอลไปตั้งกษัตริย์ซาอูลเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลนะฮะเพราะคนอิสราเอลร้องขอแล้วก็ กษัตริย์ซาอูลหาอะไรบ้างก็คือว่ากษัตริย์ซาอูลเนี่ย ไปรบชนะอาโมและทำศึกสงครามกับพวกฟิลิสเตียนแล้วก็ได้ชนะ ได้รบกับพวกอามาเลกแล้วก็ การที่ ซาอูลเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้าโดยการละเมิดในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำลายแต่ นำกลับมายังบ้านเมืองตนเองเนี่ยเป็นการที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอย่างมากสุดท้าย พระเจ้าก็เลยให้ ซามูเอลนะฮะไป ทางการปลดนะฮะปลด ตำแหน่งของการเป็นกษัตริย์ของซาอูลในที่สุดนะฮะแล้วก็ไปเลือกไปเจิมนะฮะคนทำมาจากซาอูลก็คือ ดาวิดนะฮะให้เป็นกษัตริย์องค์ที่สองนะฮะพี่น้องวันนี้ก็เรื่องของ กษัตริย์ซาอูลก็อาจจะมีเท่านี้นะฮะพยายามจะสรุปให้สั้นที่สุดแล้วนะฮะเพื่อที่จะ ให้เราได้จับใจความได้เนาะ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะเป็นเรื่องของกษัตริย์องค์ที่สองนะฮะเรื่องของกษัตริย์ดาวิดนะฮะกษัตริย์ดาวิดนี่ถ้าพูดถึงแล้ว โหยาวมากแต่ว่าผมก็จะพยายามนะฮะ จะเล่านะฮะให้มาสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะพี่น้อง ก็เราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าที่ว่าด้วย เล่าเรื่อง ซีรีส์ที่ว่าด้วย กษัตริย์ แห่งอิสราเอลและยูดาห์สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ